มาดูเรื่องของการเตือนภัยบ้าง มิจฉาชีพครับท่านผู้ชม รัฐบาลเดินหน้านะครับกระชับความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนผ่านบริการแจ้งเตือน มิจฉาชีพนะครับเรื่องของฟีเจอร์ใหม่บน LINE Official BAAC Family เช็คแจ้งเตือนภัยสะดวกทุกที่ทุกเวลาครับ นายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยข้อมูลครับว่าปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีรวดเร็วมากทำให้ทิศทางการทำธุรกิจและการทำธุรกรรมทางการเงินล้วนจำเป็นต้องใช้งานบนแพลตฟอร์มดิจิตอลหรือแอปพลิเคชันต่างๆทำให้กลุ่มมิจฉาชีพเล็งเห็นแล้วล่ะว่ามีช่องว่างแน่นอนในการคิดกลยุทธ์ใหม่ๆกลโกงใหม่ๆในการคุกคามหลอกลวงเหยื่อให้ทำบัญชีธุรกรรม ดังนั้นเพื่อเป็นการพัฒนารักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์และป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาอาชญากรรมออนไลน์หรืออาชญากรรมทางไซเบอร์ รัฐบาลโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรกระทรวงการคลัง บูรณาการกันครับทำความร่วมมือกับกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พัฒนาซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันครับเปิดตัวบริการแจ้งเตือนภัยมิจฉาชีพฟีเจอร์ใหม่บน LINE Official นะครับ BAAC Family เป็นช่องทางในการช่วยเหลือผู้ใช้บริการของธนาคารปัจจุบันมีผู้ใช้บริการและติดต่อสื่อสารผ่านระบบดิจิทัลของธนาคารเป็นจำนวนถึงมากกว่า สิบสี่ ล้าน user เลยครับ
ทางรัฐบาลก็บอกว่าปัญหาอาชญากรรมทางไซเบอร์ครับถือเป็นหนึ่งในปัญหาที่รัฐบาลมุ่งเน้นนะครับแล้วก็เดินหน้าปราบปรามอย่างเข้มงวด รวมทั้งสร้างความรู้ความเข้าใจทำการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รู้เท่าทัน กลโกง และก็วิธีการหลอกลวงของมิจฉาชีพครับ ซึ่งผลของการจับกุมและอายัดเส้นทางการเงินจากคดีอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยครับถือเป็นหนึ่งในผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมของการทำงานอย่างจริงจังของรัฐบาลนะฮะสำหรับ LINE Official BAAC Family นี้ครับที่รัฐบาลแล้วก็หน่วยงานภาครัฐเนี่ยร่วมมือกันนะฮะ พัฒนาซอฟต์แวร์แอปพลิเคชัน ก็ถือเป็นหนึ่งในการยกระดับความปลอดภัย ในการป้องกันการเข้าถึงเครื่องมือในการที่จะเช็ค มีการแจ้ง มีการเตือนภัยมิจฉาชีพได้สะดวกทุกที่ทุกเวลา โดยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ บัญชีม้า หรือว่าบัญชีปลอม บัญชีต้องสงสัย เว็บไซต์ที่ไม่ปลอดภัยและอันตราย รวมถึงการแจ้งเบาะแสอาชญากรรมให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจเรียลไทม์นะครับแบบ all in one place ครบจบในเซตเดียวครับ